สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ เวลาที่ทุกคนรอคอยนะคะ เพลงคาวาอี้อีหลีเดอร์ของอีหลายูกินะคะค่ายไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ ลงจอเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลา 15 นาฬิกาตรงวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าสนุกสนานมาก ปังสุดๆ คาวาอี้สุดๆ ค่ะ ฟินจิกหมอนเลยนะคะ พระเอกกับนางเอกค่ะ ยอดวิวก็มารัวๆนะคะ อย่าลืมนะคะ แฟนคลับน้องยูกิ พี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไปเชียร์ไปให้กำลังใจลูกสาวกันเยอะๆนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะพาทุกท่านไปดูวิธีการของอีหลายูกินะคะ ที่จะจัดการกับคนพาลนะคะ เขามาก่อกวนในไลฟ์ TikTok ของน้องยูนะคะ ดูว่าลูกสาวของเราจะตอบโต้ยังไงค่ะ บอกเลยนะคะว่าน้องน่ารักมากค่ะ คิดบวกทำบวกนะคะ เราไปให้กำลังใจลูกสาวกันเลยค่ะ
แม่ไหน
วันนี้เล่นที่เซ็นทรัลอุบลค่ะ ปีหน้ากันยายนจะได้เจอน้องอยู่แล้วที่งานสะเดาคองแงะอ๋อ เจอกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ คนเก่งขอบคุณค่ะ มีคนบอกไหมว่าหนูเหมือนหลิงหลิงพศจีนใช่ไหมคะ มีคนเม้นอยู่ค่ะ น้องยูถ่ายละครเดือนไหน น่าจะเดือนหน้าหนูไม่แน่ใจเลยค่ะ อาจารย์เห็นอาจารย์บอกว่าเดือนหน้า แต่ก็ไม่แน่ใจ พิมพ์เดือนผิดค่ะน้องยูละครช่องไหน
ยังบอกไม่ได้
ยังบอกไม่ได้เลยอะค่ะ เนี่ยเดี๋ยวถ้าช่วงถ่ายแล้วหนูถ่ายเบื้องหลังมาให้ดูเอาไหม
เดี๋ยวจะดู
กินแชมพูวันละขวดสิคะ
มันถ้าในเหมือนยุ่แม่
สวัสดีจ้าต้าอัศวินน้อยสวัสดีค่ะ เติมไฟที่แก้มใช่เลยเหมือนหลิงหลิงพศจีนใช่ไหมคะ กำลังดื้อเลยช่วงพี่เฟิร์นมาแรกๆเป็นแบบว่าเป็นเด็กน้อยดื้อนะพี่น้องตำหน้าตำหลังเว้านู่นเว้านี่แล่นไปพุ่นไปพี่หาแนวเล่น
ดื้อมาก ตอนนี้ก็ยังดื้อนะแต่หาแน่เล่นไปทัวร์
ช่วงนั้นช่วงอยู่น้ำเจโยก็ดื้อคือกัน หาแต่แนวเห็นเล่นแบบพี่เล่นอะแม่บ่ได้เล่นแบบปกติสูคือบ้านคือเมืองเขาเล่นอีหยังที่มันต้องพิสดารนิดหน่อย หรือว่ายูกิมีความฮะขี้คูอนุนี่ ห้องจะเพลงนะคะอยากฟังเพลงอะไรดีค่ะ ถ้าอยากฟังเต็มๆมาดูได้นะคะ วันนี้ที่เซ็นทรัลอุบล <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ววันนี้เราแต่งหน้าโทนแพ้กุ้งนะคะ พี่น้อง
ถูก
คุณแม่ไปใส่คุณแม่อยู่อีกห้องหนึ่งค่ะข้างๆกันเลย ป้าดูพระเอกซีรีส์จีนเวลาเขาไลฟ์ใครมาถามแบบไม่ควรถามเขาว่าเลยนะอุ้ยใช่ไหมคะ โอ้เขาใช่แต่บางคนแบบศิลปินบางคนก็เป็นค่ะในไทยบ้านเราก็เป็นแต่ว่าบางคนแบบซีเรียสเขาก็ บางคนก็ด่าเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูไม่ดีกว่าบอกกันดีๆนี่แหละ เขาก็น่าจะถามด้วยความอยากรู้จริง ๆ แต่ว่าเขาน่าจะลืมไปอะไรเงี้ย คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเป็นพิมพ์มันอยู่ไกลมือพิมพ์ยังไงกับพิมพ์ใดอย่างสินะแต่ว่าเวลาเจอหน้ากันบางคนก็ไม่กล้าพูดนะ <laughs> คาวาอี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยนะคะ เพลงคาวาอี้อีลีเดอร์วันนี้นะคะ น้องเฟิร์สผู้น้อยต่อยหนักพี่ทักน้องอยู่วะซาน ใช่ใช่น้องคิรีขอบคุณค่ะ
ต่อยหนักว่าสัน
<laughs>
เห็นเฟิร์สต่อยที่ไหนอ่ะ
จำบ่ได้แล้วครับ อ๋อแต่งหน้าจำบ่ได้บ่ ฟิลเตอร์ด้วยแหละค่ะ อยู่ห้ามด่าคนถามนะ เดี๋ยวมีคนดราม่าทำแบบนี้ถูกแล้ว ใช่ค่ะ บอกเขาดีๆนี่แหละว่า เออเราก็ไม่ขอตอบนะ เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรที่เราต้องตอบ คันบ่อ่านกันหน่อยใจยังสิแม่พี่น้องเพราะว่าพิมพ์มาหลายคอมเมนต์ ก็เลยต้องอ่านทุกคน ขอบคุณของขวัญนะคะ แต่หนูว่าที่ว่าแม่แม่ส่งของขวัญมาแล้วผูกบัญชีอะไรเงี้ยหนูว่าหนูน่าจะไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าหนูเอาไปเปย์แบบว่า พี่ๆศิลปินด้วยกันหมดเลยค่ะ เปย์หมดเลย กดใจรัวๆให้คนสวยขอบคุณค่ะ56,000โอ้57,000แล้ว57,000แล้ว อีหลาเป็นคนรูปหน้าสวยขอบคุณนะคะ หน้าผากใหญ่ค่ะ หน้าผากใหญ่ ของขวัญต้องตีนเป็นเงิน น้องขึ้นเวทีไลฟ์ให้ดูไหมน่าจะมีไลฟ์นะคะ เดี๋ยวถ้ามีไลฟ์เดี๋ยวหนูแชร์ลงเฟซกับเพจให้นะคะ สวัสดี 425 ท่านนะคะ หน้าผากรับทรัพย์แมนบ่แม่ อันนี้ขนาด 17 จะ 18 นะคะนี่ ถ้าเกิดว่า 30สิอยู่จังไหนพี่น้อง รับทรัพย์ รับทรัพย์คัก รับคัก รับแน่อยู่พี่ แต่ว่าหนูน่าจะเป็นคนที่ผมหนาข้างหลังหรือเปล่า ข้างหน้าแบบว่า เนี่ย ตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
เอาลงทางไหนนะ
ทางนี้ฮะ ตุลาคมรอเจอน้องยูที่ตะวันแดงอุดร อ๋ออ๋อ
5 ตุลาครับ
อ๋อ 5 ตุลาเล่นที่ตะวันแดงอุดร หน้าผากสวยรับทรัพย์ 30ก็คือรับทรัพย์เต็มๆเลยค่ะ นี่ เตรียมตัวได้เลย หนูคิดว่ามันน่าจะหลบไปหน้าอยู่นะพี่น้อง พอเห็นผมทุกมือ น้องยูไปหาอะไรคะ ที่ไหนคะ ขอบคุณ 60,000 ไลค์ค่ะ อ๋อ น้องยูไปงานอะไร วันนี้ที่
หาเห็ด
วันนี้ที่เซ็นทรัลอุบลราชธานีค่ะ
น้องยูหาเห็ดนะฮะ
โงเฮงดีลูก สาธุแม่ ให้มันปังๆ ขอบคุณนะคะ ขอให้คนที่กดใจให้ไลฟ์วันนี้ แล้วก็มาดูไลฟ์วันนี้มาเม้นคุยกันวันนี้ ให้มีกินมีใช้จนแบบไม่มีวันหมด เราจะรวยไปด้วยกัน คือแบบว่าเราจะปัง ป้านเงินหลายพี่น้องบอกเลขแม่ๆถืก 0660น่ะนะแต่เจ้าของบ่ได้ซื้อกลับบัดนี้ แต่อยากหัวคักเทิงศูนย์เทิงศูนย์เทิงอยากให้ซื้อแต่ลอตเตอรี่บ่ได้ซื้อกลับ
สรุปซื้อเลขก็ซื้อกลับ
ไม่กลับตัวกลับตัวเลข
อ๋อนึกว่าซื้อกลับ
น้องยูจีใส่ผ้านางพญาหรือเปล่าคะอ๋อนางพญานางพญาหนูเก็บไว้ค่ะ อันนี้เป็นสมหลวงปู่ทวด หนูก็ใส่สลับสลับกันนะคะ เพลงน้องยูปล่อยบ่าย 3เตรียมปั่นเพลงขอบคุณนะคะงวดนี้ตัวใดจ้ายังบ่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปคำชะโนดนี่แหละค่ะ วันที่ 7หนูไปรำถวายปู่ แม่ไม่ได้ซื้อลูกอดเลย <laughs> บอกหวยถูกแทบทุกงวด
ฮัลโหลครับ
ใช่แม่บอกถูกตั้งแต่งวดนั้นแล้วอะ 21
น่าจะไปถึงที่ประมาณบ่าย 2
หวยลาว605โอ้
ใช่ครับ
งวดหน้าเอาใหม่อาจารย์คีโอ้ยขอบคุณป้าป๊าขอบคุณป้าเบิร์นนะคะ
ได้
งานที่ไหนคะ
ได้ ได้ครับ
สวัสดีค่ะพี่ยู แม่คิดถึงนะคะ อยู่ที่ไหน
ได้ได้ครับเดี๋ยวเฟิร์สถ่ายทะเบียนรถไปให้
คิดถึงพี่ยูจังเลยค่ะ
ได้ครับครับผมสวัสดีครับ
ไม่เคยคอมเมนต์เลยค่ะ ขอบคุณที่เห็นหนูได้ตอบกลับขอบคุณนะคะ อยู่ออสเตรเลียอู้ไกลมากค่ะ อยู่ไกลมาก ขอบคุณของขวัญจากทุกท่านนะคะ ทุกคน สวยจึ้งนะแต่ว่าผมฟูอยู่เลยยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ คำชะโนดใช่ค่ะ ไปที่คำชะโนด ขอบคุณค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ ที่นี่ฝนไม่ตก ฝากด้วยนะคะคาวาอี้ลีเดอร์บ่าย 3นะคะ ทางช่อง YouTube ไหทองคำเรคคอร์ดค่ะ ขอบคุณของขวัญจากทุกท่านค่ะ กำลังไล่ดู อันดับ1อันดับ2อันดับ3จะกดหัวใจ ส่งของขวัญให้ก็ทำไม่เป็นอุ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะแม่ <laughs> ฟูยังไงก็สวย ว่าไปแม่ เหมือนดาราจีนดาราเกาหลี เหมือนพี่สาวจีนเหรอคะ ไม่เหมือนคนญี่ปุ่นเลยเหรอคะ เหมือนมีแต่คนว่าคือลูกครึ่งเกาหลีก็จีนมากกว่าญี่ปุ่น มันน่าจะเป็นด้วย หน้าแม่กับหน้าพ่อบวกกันหรือเปล่าหนูว่า
ใช่
ก็เลยออกไปทางนู้นมากกว่าทางญี่ปุ่น แต่เวลาแต่งหน้าอาจจะเหมือนพี่พศจีนก็จริงนะคะ แต่ว่าหน้าสดก็คือไปทางนู้นเลย ไปทางญี่ปุ่นเลยไปคาวาอิเลย
พี่ขีดตามตกหรือเปล่า
แมน
มือ
คือสาวเวียดนามคือหลายประเทศเหรอจ๊ะ
สรุปหนูเป็นลูกครึ่งอะไรนี่
<laughs> แต่เวลาหน้าสดคือแบบเหมือนเลยค่ะเหมือนญี่ปุ่นเลย ยิ่งช่วงที่ไม่จัดฟันอะ มันสิบ่เป็นเขียวสีเด้พี่น้อง มันสิเป็นแบบว่า เป็นฟันแบบเหมือนฟันกระต่ายมีเขี้ยวแล้วก็มีอะไรเลย ตาตีบๆบะนี่ไขมันตาตรงหางๆหลายๆบะนี่แก้มล้นๆ สวัสดีพี่เสือค่ะ พี่เสือไปงานไหนคะ บอสไซฟิลเตอร์เนี่ย เอาออกยังไงคะเนี่ย อ่ะ มันก็ได้อยู่แต่ว่า
เจ็บไหมลูก
ไม่ครับ แต่ถ้าใส่ขึ้นมันก็จะไบรท์ไงค่ะทุกคน <laughs> ขอให้ได้100 ล้านวิวหนึ่งวัน โอ้ สาธุ สาธุ เวลาน้องยูแต่งหน้าเหมือนสาวจีน สวยเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ เพิ่งกลับจากแกรมมี่กำลังไปบ้านพี่บุ๋มงาบปังมากค่ะอู้วิ่งงานฉ่ำเลยใช่ไหมช่วงนี้
ปังมากเรียกผมหน่อย
เออ
ปังมากเรียกหน่อย
จ้างหนูไปได้นะพี่เสือจ้างไปแบบว่า
ไปขายช่วยพี่บุ๋ม
ใช่ จ้างไปแบบว่าไปขายช่วยหรือว่าให้ไปนั่งเป็นกำลังใจให้นิดนึง อุ้ยขอบคุณพี่เสือป้าส่งของขวัญ สวัสดีพี่ลี่ค่ะ พี่ลี่ถึงไหนแล้ว ตื่นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้โทรไปหาพี่อยู่นานเห็นทุกคนหลับ อยู่ไซนี่ อยู่อุบลค่ะ เซ็นทรัลอุบลค่ะวันนี้ ไลฟ์ต่อต่อบ่อยๆลูกแม่จะได้เข้ามาดูได้ค่ะแม่ ตื่นระงับแต่ได้ยินอยู่ <laughs> โทรไปกวนคุณอยู่นานนะเนี่ย น้อยอ่ะ
ใส่คลิปไหม
ใส่ก็ได้นะพี่อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณหนวดค่ะ
ไม่ใส่ ที่ชาแนลหนูเอาไว้ไหนอ๋ออยู่กับมี่ มั้ง
อุ้ยหาเสื้อกล่อง อัพต่อต่อเพลงอัดต่ออัดต่อต่อเพลงคาวาอี้ได้เลยค่ะ วันนี้แหละ เดี๋ยวหนูไปถึงงาน ได้พักนานอยู่นะคะ พี่ลี่น่าจะมีห้องพักอยู่ เดี๋ยวไปถ่ายกัน หนูจะลงของหนูด้วย
ยูใส่อันเดียวสองอัน ใส่สองอัน
แล้วแต่พี่เลยได้หมด
ใส่สอง
วันนี้จะได้ฟังสดๆบนเวทีบลูเออไม่มีซาวเลยพี่
ยังไม่มีซาวค่ะ
แต่มีอยู่นะ ถ้าขอให้พี่อยู่ขออาจารย์ให้ ก็ลองได้เหมือนกันนะ พี่
วันที่8ไหม
เขาปล่อยไงเขาจะได้แบบว่าประชาสัมพันธ์ว่าเพิ่งปล่อย โอเคเลยงับ พี่
อืม
ต่อโทรศัพท์หาเจเจเนี่ย นี่แหละแล้วนี่แหละ เดี๋ยวบอกเจเจ เอาซาวมาพร้อมกัน ค่อยค่อยลองสุดท้ายก็ได้ หรือว่า เฮ็ดจังไหนวะ เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนเลือกเสียเราตัดให้ ทันบ่ทันอยู่นะ เราขึ้นคอนเสิร์ตตั้ง6 โมง ตัดเพลงเข้าว่าอีใส่เพลงที่สองหลังจากที่สวัสดีแล้วแล้ว แบบว่าฝากด้วยเพิ่งปล่อยไปชั่วโมงที่แล้วหรืออะไรเงี้ย ฝากให้พี่น้องอุบลได้เข้าไปเบิงไปซอยกันเชียร์ให้เธอมันดังคือผู้อื่น
อืม
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังหรอกค่ะทุกคนแค่ทุกคนได้ดูกันก็ดีใจแล้วค่ะ ดังไม่ดังไม่เป็นไร หนูไม่ซีเรียส ความดังบ่คงที่ความดีตัวคงทน ถ้ารีบมาอย่าลืมเอามาปักตะกร้าได้เลยค่ะ อู้ของหมดปังมาก2,000แท่งใน3 วัน น้องหยกไม่ได้มาค่ะจะไลฟ์สดให้ดูค่ะลูก น่าจะแม่อะแม่ไม่
น่าจะ
เพราะว่าเราบอกอยู่หมู่บ้านว่าเราสิไลฟ์ให้เบิ่งแต่ว่าถ้าเป็นงานแบบว่างานวีคหรืองานหน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ไม่อยากให้คุณแม่ไปไลฟ์ข้างหน้า เพราะว่าคนเมาเยอะค่ะ แบบว่าบางคนเราไม่รู้จักไม่ใช่ FC แบบว่าติดตามเรานานๆหรือเรารู้จักกันส่วนตัวอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นแบบมาดูเพื่อจอยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยอยากให้แม่ออกไปเท่าไหร่เพราะมันอันตรายเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรใครบ้างเนาะเผื่อเขาตีกันอะไรเงี้ยแล้วเราแบบว่า กลัวแม่โดนลูกหลงแล้วหังอ้วนยูริตูนเราเอาให้พี่ทีไลฟ์แทนก็ได้ เอาพี่ทีมาเหรอคะวันนี้ สวัสดี70,000โอ้70,000บาท
หลายแต่
ขอบคุณ70,000ไลค์กำลังใจค่ะขอบคุณพี่เป่านะคะ วันนี้งานที่ไหนคะ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยค่ะ วันนี้ลุ้นลิปสติกจะมาหรือยัง ฝากรีวิวด้วยนะคะ ใครได้แล้ว อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ สอนแม่อุ้มไลฟ์ TikTok น่าจะยากค่ะแม่ ขนาดโพสเฟซยังงงๆเศร้าๆอยู่แม่พิมพ์ซีวักพิมพ์ดูเกือบเคืองชั่วโมงอ่ะ อุ้ยฟิลเตอร์อันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะมาเลือกฟิลเตอร์กัน อุ้ยอันนี้ส้มไป เออ อันนี้เบล อุ้ยอันนี้มีไฟ เป็นคิมมี่ ตอนนี้ยังไม่ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ตาจะดูลอยๆนิดนึง เมคอัพสาวไทยเน่จึง เป็นฟิลเตอร์ให้แม่แม่ๆเบิ้งเราไปนี่เอาอันนี้แหละ <laughs> ตาก็เป็นใช่ไหมคะ จะรอปันวิวให้ ขอบคุณค่ะลิปใช้ดีจริง ประทับใจมากปากไม่แห้ง ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณของขวัญค่ะ จากพี่น้ำตาลนะคะ หิวอ่ะครับ อันนี้คือหน้ามา ดีนะที่มันอยู่กับเพื่อนได้ CF ความสวยวุ้ยขอบคุณค่ะ นี่มีกิฟมีกิฟผมแหม ผมคือลายแท้จ้า น่ารักมากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูลอง โอ้ ใส่คอนแทคเลนส์ใช่นึกว่าจะทำอะไรอีก ถ้าเจ๊แต๋วไลฟ์ขอ PK กับเจ๊แต๋วได้นะคะ เจ๊แต๋วอ๋อทำยังไงล่ะคะ ให้นอนกี่ชั่วโมงแต่ละวัน ไม่เท่ากันสักวันเลยค่ะบางวันก็8 ชั่วโมง บางวันก็4 ชั่วโมงนอนไม่หลับเลย บางวันก็5 ชั่วโมง
มันตลก
เอาคือพี่ม้างสั่นฉันอยากไปโรงแรมกับคุณพะนะ
ก็ว่างนะ
ว้าย มาไม่ได้ค่ะ บอกเลยเต้า <laughs> สร้างแล้วถอกันแล้วว่าพี่เมื่อยพิมพ์หนนะพิมพ์มาทำไมกดใจพร้อมเด้อส่งของขวัญนั่งก็ดีคือกันจ้า พิมพ์มาเลยค่ะถ้าไม่ขี้เกียจพิมพ์ เดี๋ยวให้มันเป็นโรงพักพิมพ์มาหลายกระดอกเหมือน คือจังตอนนั้นไหมพี่ที่เขาไปท้ายรายการยังที่ช่อง3แล้วทีเนี้ยขอดูรองเท้าอันแดนเซอร์กับน้องยูหน่อยฮะนะ
ไหนดูสิ คือมวนหรออมหรออม
เอา feel ธรรมชาติจะซีเรียสทำดีค่ะทีมขยะออกจากห้อง เหมือนพวกโรคจิตใช่ใช่ใช่ค่ะ หนูเจอเยอะมากแบบคนแปลกๆอย่างเงี้ย ซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพิมพ์กับหนูทำไม ซึ่งหนูก็เป็นคนแปลกๆเหมือนกับเขาเอา คุณจิตเหรอ อ๋อโอเค ฉันจิตกว่า คนพวกนี้ต้องเจอหนูกับแม่ คือแบบว่า ถ้ามาโรคจิตใส่หนูกับแม่ก็คือหนูจิตจิตยิ่งกว่า ต้องเจอ ต้องพูดให้มันแบบว่าเหมือนจิตเหมือนกันอะมันจะได้กลัว
ให้มันคลายตัวนี้จังหน่อยก่อนต้องถามมันคลายเลย สีอะไรไว้
มีทุกช่องใช่ค่ะ น่าจะคนเดียวกันกับขอดูรองเท้าหน้ามันใช่หรือใช่ไหมคะ โอ้โห ปีกว่าๆแล้วยังตามมาอีกเหรอเนี่ย สงสัยเขาชื่นชอบช่างเขาเถอะค่ะ ทำผมทรงนี้เลยลูกสวยมากอุ้ยขอบคุณค่ะหันแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามหนูด้วยนะคะ ขอบคุณ 75,000 ไลค์ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ น้องยูเองค่ะ
เดี๋ยวไปลูก
นั่นแหละ
ไปฟังไปนุ่งค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ ฝากด้วยนะคะ เพลงคาวาอี้นะคะ
ลงผิวไปเลยว่าแม่
บ่าย 3นี้นะคะ แล้วก็ใครที่อยู่อุบลมาเจอกันได้ที่เซ็นทรัลอุบลชั้น 1 นะคะ
บอเดี๋ยว
หนูไปใส่ชุดก่อนนะคะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บขอบคุณ 76,000 ไลค์นะคะ ขอบคุณทั้ง500 กว่าท่านที่เข้ามาดูนะคะ
อะไรเสือแขน